Drive to ความรู้เสิร์ฟถึงรถ
สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาติดตามรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับ วันนี้ตอนที่ 19 นะครับ ที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ในความสนใจแล้วก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ในระยะนี้ของประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องที่เตรียมมานะครับ ก็เอาเข้ากับเรื่องของบรรยากาศเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนนะอากาศก็ร้อนเสียเหลือเกิน นะครับ สิ่งหนึ่งที่วันนี้อยากจะมาให้ความรู้แล้วก็มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ คือเรื่องของการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในช่วงฤดูร้อนนะครับ ว่ามีอะไรที่ผู้ใช้รถไฟฟ้าควรทราบบ้าง รวมถึงบางท่านที่อาจจะไม่ได้ขับรถยนต์ไฟฟ้าณวันนี้นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่จะขับในวันหน้านะ คุณก็สามารถติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันได้นะครับ ประกอบกับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีประเด็นที่ผู้ใช้รถไฟฟ้าเองเขาก็บอกว่า เอ๊ะทำไมบางทีพอไปชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ ตามสถานีต่างๆ แล้วที่ตัวรถมันมีขึ้นเตือนมาเรื่องของอุณหภูมิแบตเตอรี่ มันน่ากลัวไหม บางทีมันตัดเอง มันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัย Mobility and Vehicle Technology Research Center หรือ MOVE นะครับ MOVE ของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.ยศพงษ์ ละออนวลนะครับ วันนี้เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้เวลามาให้ความรู้กับแฟนๆรายการนะครับเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยครับ เรื่องของอุณหภูมิแบตเตอรี่ การใช้รถไฟฟ้าในช่วงหน้าร้อน มีเรื่องอะไรที่น่ากังวลหรือมีเรื่องอะไรที่ผู้ใช้รถควรทราบบ้างครับ
คือ อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
คือเทคโนโลยีตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
นะฮะ ก็ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าโอเคอาจจะ หรือมีอยู่แล้วก็ตามเนี่ยจริงๆมันก็ถ้าเราลองคิดให้ใกล้ตัวง่ายๆแล้วกันผมก็อาจจะเปรียบเทียบอย่างเวลาเราใช้มือถือใช้อะไรเนี่ยก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเราใช้งานหนักๆหรือว่าในจังหวะที่มันอากาศร้อนๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ตัวมือถือเนี่ยมันจะร้อนขึ้นมาได้แล้วมันก็อาจจะมีผลต่อในเรื่องของการใช้งานของมัน
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แต่อย่างนี้เนี่ยแต่ก็อาจจะต่างกันนิดนึงว่าตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยโดย ตัวเทคโนโลยีมันเองเนี่ยมันด้วยตัวรถมันเองอันแรกก่อนแต่มันมีขนาดที่ใหญ่กว่านั้นมันก็จะมีพื้นที่มันก็อาจจะมีระบบในการที่จะทำการ cooling
ครับ
ได้ นะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆในบางบริษัทก็อาจจะไม่ได้มีระบบ cooling ทั้งหมดนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ แต่เขาก็อาจจะมีระบบที่มีการตรวจเช็คเรื่องของอุณหภูมิต่างๆก็ดี
ครับ
นะครับแต่ว่าโดยหลักการก็คือว่าเวลาที่เราใช้ตอนที่ พูดง่ายคืออากาศร้อนๆมากๆเนี่ยนะครับแน่นอนมันก็จะส่งผลนะแต่ว่าประเด็นมันอาจจะมาจากไม่ใช่แค่ตอนการใช้งานตอนชาร์จอาจจะมาตอนที่เราใช้งานขับบนถนน
ครับ
นะครับในระยะทางนานๆใช้งานนานๆแล้วก็อาจจะเร่งความเร็วสูงๆถูกไหมครับก็จะทำให้ตัวมอเตอร์และแบตเตอรี่ทำงานหนักก็คือมีการชาร์จและ discharge นะครับ
อืม
ตัวแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็อาจจะมีผลได้บ้างนะครับแต่ว่าโดยถ้าเป็น
ครับ
โดยบางเทคโนโลยีหรือบางบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการทำระบบระบายความร้อน cooling ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับเคยมีชุดข้อมูลที่เขาบอกว่าจริงๆรถที่ใช้แบตเตอรี่รถไฟฟ้า100%เนี่ยมันถูกกับเมืองร้อนมากกว่าเมืองหนาวซะอีกอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงฮะ
คือเรียนอย่างนี้ฮะคือประเด็นคือว่า เวลาที่เป็นเมืองหนาวเนี่ย
ครับ
ปัญหาของ ประเทศที่หนาวๆเนี่ยคือชาร์จไฟไม่เข้า
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าไอตัว ในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีที่เราเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์นะครับก็คือเป็นของเหลวที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพูดง่ายคือเป็นมันก็ไม่แข็งนะแต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นเจลแล้วก็ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้การชาร์จเนี่ยมันชาร์จได้น้อยกว่า
อืมชาร์จไม่เข้าชาร์จช้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
นะครับคือชาร์จไฟได้ไม่เต็ม เข้าไปไม่ได้ก็คือพูดง่ายคือชาร์จได้แค่ค่าหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือจะเป็นปัญหาของเมืองหนาวเวลาที่หนาวมากๆเลยนะครับ
ครับ
เพราะระบบเขาเนี่ยก็เลยต้องมาทำลักษณะที่เป็นมีฮีเตอร์มีระบบที่ควบคุมอุณหภูมิให้ สูงขึ้น
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าเมืองร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคที่ตรงข้ามกันนะตรงเป็นปัญหาการชาร์จไม่ได้มีปัญหาแต่มันก็จะเป็นปัญหาเรื่องของ การที่อุปกรณ์ไฟฟ้ามันอุปกรณ์พวกนี้มันมีอุณหภูมิที่สูงเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้อายุการใช้งานของมันเนี่ยเสื่อมได้เร็วกว่า
อื ม
นะครับ
ครับ
แต่ถ้าสูงมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปมันก็คงไม่สูงถึงขั้น ที่จะติดไฟได้อันนี้ก็คือถ้าเกิดติดถึงขั้นนั้นเนี่ยคงเป็นอะไรที่เป็นปัญหาทางเทคนิคมากกว่า
อืมเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ตอบแบบฟันธงว่าอันไหนดีหรืออันไหนไม่ดีเพียงแต่ว่าถ้าในเมืองหนาวมันก็จะมีปัญหาอย่างที่อาจารย์บอกแต่ในเมืองร้อนมันก็จะมีปัจจัยเรื่องความร้อนในเรื่องของการใช้งานระหว่างชาร์จอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับการเสื่อมของแบตเตอรี่ก็จะเร็วกว่าคือก็ต้องเรียกว่าที่ผมไม่ได้ตอบงั้นเพราะว่ามันจะต้องมีช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันคือไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปเพราะฉะนั้นระบบที่เป็นระบบ
เร็วกว่า ครับ อืม
cooling หรือระบายความร้อนเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นระบบที่เพื่อมารักษาอุณหภูมิให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะครับ
อืมครับ รถยนต์ไฟฟ้าปัจจุบันมันมีระบบระบายความร้อนอย่างที่อาจารย์บอกที่เป็น cooling มันมีแบบไหนยังไงบ้างแต่ละแบรนด์เขาใช้ต่างกันไหมมันเหมือนกันไหมยังไงครับ
ต่างกันมากเลยฮะแต่แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
คือคำว่าระบบ cooling เนี่ยมันก็มี cooling ตั้งแต่ไอตัวที่เป็นระบบตั้งแต่มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ในตัวรถ
ครับ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงระบบที่อยู่ในแบตเตอรี่ด้วย
ครับ
นะครับ หลักการ การ cooling ก็ไม่เหมือนกันนะครับบางบริษัทก็คือใช้ cooling เนี่ยก็คืออย่างน้อย basic พื้นฐานเนี่ยอากาศต้องมีระบบอากาศเข้ามาช่วยระบายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานเลยยังไงต้อง มีอากาศที่มาช่วยทำให้การถ่ายเท นะครับอากาศนี้ก็อาจจะมาทั้งอากาศที่วิ่งภายนอกคือเวลารถวิ่งแล้วก็มีอากาศและหรือแม้กระทั่งอากาศที่มาจากระบบปรับอากาศในห้องโดยสารเราก็คือมีระบบ
อืม ครับ
flow ของไอ้ตัวอากาศเย็นเข้าไปนะครับ
อืม
หรือว่าการใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนเครื่องยนต์รถยนต์เราที่มีระบบ radiator
ครับ
นะครับก็คือใช้น้ำมาเป็นตัวระบบระบายความร้อน
อืม
หรือมีในระดับที่สูงขึ้นมาก็คือการใช้ตัว ระบบน้ำยาแอร์นะครับนะมีวงจรที่วิ่งเข้าไปในการ cooling ในตัวแบตเตอรี่ข้างในเลยก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น แล้วแต่ว่าแต่ละประเภททั้งนี้เป็นยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งเนี่ยบางทีเราก็เอ๊ะทำไมบางคนบอกว่าใช้รถไฟฟ้าอยู่ดีนะอยู่ดีมันเหมือนมีได้ยินเสียงระบบปั๊มระบบอะไรทำงานทั้งที่จอดดับเครื่อง
ฮะ
อันนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของระบบ cooling นะครับมันทำงานขึ้นมาอัตโนมัติ
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิ ของไอ้ตัวไอ้แบตเตอรี่ไว้
อืม
นะครับไม่ให้มันสูงเกินไปแม้ว่ามันไม่ใช้งานก็ไม่ต้องการให้มันสูงเกินอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือระบบที่เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะ พยายามจะควบคุมเรื่องของการทำงานของอุณหภูมิให้คงที่ให้มากที่สุดอย่างนี้เป็นต้น
ครับซึ่งเจ้าของไม่ต้องกังวลใช่ไหมฮะถ้าเขาทำงาน auto ของเขา
ถ้าเขาทำงาน auto ไม่ต้องกังวลครับไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดปกตินะครับเป็นสิ่งที่
อืม อืม
คือก็ถามช่างก่อนนะว่าระบบของคุณเนี่ยมีการ
ครับ
cooling แบบอัตโนมัติด้วยหรือเปล่าเวลาที่มันร้อนเกิน
ครับ
ถ้าเขาบอกว่ามีก็คงไม่ผิดปกติแต่เขาบอกไม่มีอันนี้อาจจะผิดปกติอย่างอื่นแทนนะครับ
ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานจริงอย่าง ผู้ใช้รถไฟฟ้าในไทยตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึก happy ครับอาจารย์ครับคือ เนื่องจากความเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่เขาก็เลย เปิดแอร์ได้เต็มที่เลยไม่ได้กลัวเปลืองมาก จอดตากแดดก็ไม่เป็นไรเราเปิดแอร์นั่งเย็นๆตรงนี้มันมีผลเสียมีผลดีมีอะไรที่อาจารย์อยากจะแนะนำไหมครับ
ผลดีก็คงเย็นสบายนะ
เย็นสบาย
<laughs> อยู่ในรถ
ฮะ
ผลดีก็ แน่นอนแหละก็สบายแล้วก็ ข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าก็คืออันนี้แหละคือเปิดแอร์ไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ติดก็ไม่มีมลพิษ
ครับ อืมครับ
นะครับ ผลเสียผมคิดว่ามีอยู่ข้อเดียวเองก็คือเปลืองไฟ
แค่นั้นเลยใช่ไหม
ขึ้นมานิดนึง
ฮะ
นะครับผมไม่คิดว่าในเชิงของเรื่องของการทำงานมันจะหนักเพราะว่ารถมันไม่ได้วิ่งไปไหนรถอยู่จอดอยู่กับที่
ครับ
นะครับแล้วก็ตัว
อืม
แอร์ในรถยนต์เนี่ยก็ สำหรับพวกรถเก๋งนะไม่ใช่รถใหญ่ๆนะครับก็กินไฟไม่เยอะนะครับ ขนาดก็ประมาณเท่าแอร์ห้องแอร์บ้านไซส์ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับขนาดกลางๆนะครับเพราะนั้นก็ไม่ได้กินไฟอะไรมาก
อืม ครับงั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลทีนี้โจทย์เดียวกันฮะจอดสตาร์ทแล้วไปชาร์จแบตเตอรี่ล่ะ
นะครับ
อันนี้มันมีเรื่องความร้อนระหว่างการชาร์จเข้ามาเกี่ยวไหมอาจารย์ มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ คือจริงๆคือจังหวะคือแล้วแต่ระบบรถยนต์นะครับส่วนใหญ่ก็ดีไซน์ให้ อย่างบางยี่ห้อพูดชื่อเทสลาเนี่ยเขาก็ให้นั่งอยู่ในรถเลย
ครับ
ก็คือให้นั่งรอในรถได้นะแล้วก็ตอนที่ชาร์จแล้วก็ชาร์จนี่คือได้ไฟเข้ามา
ครับ
มันเป็นกระแสที่สูงกว่า ตอนใช้ไฟในจากระบบแอร์นั้น งั้นไฟที่เข้ามาด้วยการชาร์จแบบ high volt นะแบบ
ฮะ
พวกเรียกว่า ultra fast charge เนี่ย
ครับ
มันก็ได้ไฟที่สูงก็กับระหว่างที่เปิดแอร์รอก็ มันก็ไม่ได้สูญเสียเทียบกับไฟที่เข้ามานะครับ
อืม
ประเด็นก็คือว่าส่วนใหญ่ถ้ารถไม่อนุญาตให้ใช้งานได้เนี่ย
ครับ
รถคันนั้นเนี่ยเปิดแอร์ยังไงก็ไม่มีทางได้ตอนที่ชาร์จ แต่ผมสังเกตรถมาทุกคันแล้วล่ะเขาดีไซน์และออกแบบให้ระหว่างที่ชาร์จและเปิดแอร์รอเนี่ยรถ
อืม
นะครับก็แสดงว่ามีการทดสอบเรื่องของความปลอดภัยมาระดับหนึ่งนะคือรถที่แบบ
ครับ
ที่มาจากบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับที่มีการดีไซน์แบบนี้นะครับก็ผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นปัญหานะครับ
ครับ อืม ครับ
ในการที่จะทำแบบนั้น
ครับ
นะครับคือส่วนใหญ่ก็ดีไซน์ให้สามารถนั่งรอในรถได้
ครับ
นะครับประเด็นก็อย่างที่บอกว่าก็กินไฟเพิ่มขึ้นมานั่นแหละ
อืม
แทนที่จะ อาจจะเสร็จเร็วขึ้นอาจจะต่างกันสักไม่กี่นาทีนะก็ไม่เยอะมาก
อืม ครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ฟันธงได้ไหมว่าการนั่งในรถแล้วก็จอดสตาร์ทนั่งแอร์เย็นๆแล้วก็ชาร์จไปมันปลอดภัยแล้วในยุคนี้หรือว่าไงฮะ
ไม่ทุกยี่ห้อละกันไม่ฟันธงขอให้ไปเช็คกับผู้ผลิต
ฮะ ฮะ เพราะมันกว้างไปใช่ไหม
ใช่ครับมันจะไประบุชื่อก็กระไรอยู่นะครับ
<laughs> ครับ ฮะฮะ
ต้อง คือผมคิดว่าต้องเช็คกับ คู่มืออ่ะเอาวิธีง่ายคือเช็คกับคู่มือละกัน
ครับ
นะครับเช็คกับคู่มือจะดีกว่านะครับแต่ถามว่าเคยมีคนถูกไฟดูดตายระหว่างนั่งชาร์จหรือเปล่ายังไม่เคยเห็นข่าวนะสำหรับรถที่ได้มาตรฐาน
อืม ครับ
ตัวแบตเตอรี่ได้มาตรฐาน
อื
นะครับ
ม
ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากความบกพร่องที่อาจจะรถเก่าหรือว่าอะไรที่ไม่ได้ดูแลหรือซ่อมบำรุงแต่ยังไม่เคยได้ยิน
ครับ
กรณีนั้นนะครับ
หรืออาจจะเป็น defect เฉพาะคันใช่ไหมฮะ
แม้กระทั่ง ใช่ใช่
อืม
แต่ว่าบางยี่ห้อ ก็อาจจะบอกว่าไม่อยากให้ทำแบบนั้นก็ได้
ฮะ
นะครับก็คือไม่อยากให้อยู่ในรถก็ได้ นะครับไม่อยากให้อยู่ในตัวรถนะครับก็คืออยากให้เสียบชาร์จแล้วไปที่ไหนเลย
อืม ครับ
นะครับแต่บางยี่ห้อเขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับ
ฮะ
ผมคิดว่าต้องดูที่คู่มือว่าเขาดีไซน์ออกแบบมา รองรับตรงนี้ใช่ไหมนะครับผมว่าส่วนใหญ่ก็
อืม
หลายยี่ห้อส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็รองรับแบบนั้นครับเพราะว่าเขาก็รู้อยู่ดีว่าเวลาชาร์จรถจะให้ไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ครับ อืม
ก็คืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาออกแบบมา
แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าตัวรถเขาไม่อนุญาตมันก็จะสตาร์ทไม่ติดเปิดแอร์ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมฮะ
โดยหลักการนะ
ฮะ
คือโดยหลักการไม่ควรจะสามารถทำแบบนั้นได้
อืม
มันเหมือนกับถ้าเราเคยสังเกตว่าเดี๋ยวนี้รถเวลากดปุ่มสตาร์ท
ฮะ
ถ้าไม่เหยียบเบรกเนี่ยไม่มีทางสตาร์ทได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือสมมติว่าผมกดสตาร์ทเนี่ยผมไม่เหยียบเบรกเนี่ย
ครับ
คือเพราะว่าเขาต้องการให้ make sure ว่ารถเนี่ยมันอยู่กับที่แน่นอนเราไม่เหยียบคันเร่งกดสตาร์ทแล้วไม่พุ่งนั่นมันเป็นโปรโตคอลที่มันจะต้องทำในเรื่อง
อืม ครับ
safety นะครับก็ต้องเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเพราะว่าโดยทั่วไปอ่ะ
อืม
คนที่ขายรถยนต์เนี่ยเขาต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับถ้าไปอนุญาตให้คนเปิดแอร์แล้วทำนี้ได้แล้วเราไม่ได้มีระบบที่มาป้องกันบอกห้ามทำคนก็ต้องคิดว่าทำได้เพราะว่าระบบมันอนุญาตให้ทำได้นะครับผมคิดว่าบริษัทที่ส่วนใหญ่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็บริษัทที่ทำรถ
อืม
จะต้องออกแบบมาเป็นแบบนั้น
อืมครับครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าร้อนก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปถูกไหมครับสามารถใช้ได้ตามปกติอย่างที่เราเคยใช้
เรียนว่า โดยทั่วไปเนี่ยรถยนต์เนี่ยเขามีการทดสอบ ใน เงื่อนไขที่อุณหภูมิสูงๆพอสมควร
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีเงื่อนไขที่บางอัน มันอาจจะไม่เคยมีมาก่อนก็ได้นะ
ฮะ
เช่น ไปขึ้นเขา
ฮะ
ใช้ torque สูงๆ
อืม
อุณหภูมิสูงมากเลยความร้อนสูงมาก
ครับ
วันนั้นสูงเกินผิดปกติไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันอาจจะเกิดอะไรที่อาจจะมีบางเขาเรียก extreme case ใช้คำว่า extreme case นะกัน นะครับ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องการใช้งานปกติอุณหภูมิไม่ได้สูงมาก 30-40 องศาเป็นเรื่องปกติมาก
ครับ
สำหรับการใช้รถยนต์เพราะว่าอุณหภูมิเวลาที่มันสูงขึ้น ในตัวพวกมอเตอร์แบตเตอรี่สูงมากกว่านั้นนะครับ 60-70 องศาเพราะฉะนั้นอุณหภูมิภายนอกก็อาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ว่าไม่ได้กระทบขนาดนั้น
ครับ อืมครับส่วนมากนี่ที่ถามอาจารย์จะเป็นการไปชาร์จตามสถานีชาร์จซึ่งเป็น DC Fast Charge ทีนี้กลับมาสำหรับผู้ใช้รถที่เขาติดตั้ง wall charge ที่บ้านที่เป็นการชาร์จกระแสไฟสลับหรือว่า AC เนี่ยมันมีความน่ากังวลไหมเพราะว่าอันนี้กังวลมากกว่าเพราะว่ามันเป็นการชาร์จที่บ้านด้วยเกิดมันมีความร้อนเกิดมีอัคคีภัยขึ้นมามันเรื่องใหญ่อันนี้ให้อาจารย์ให้ความมั่นใจหน่อยครับ
จริงๆ ถ้าเป็น AC ก็ไม่ค่อยแนะนำให้นั่งในรถนะครับ เพราะแรกคือแทนที่จะได้ไฟเร็วขึ้นก็ช้าลงนะเพราะว่ามัน7
ยิ่งช้าหนักก็ไปอีก
กิโลวัตต์อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันกำลังมันเข้ามา7กิโลวัตต์ในขณะที่แอร์เนี่ยมันอาจจะขึ้นมาประมาณสักอาจจะ2 จนถึง2หรือ3กิโลวัตต์ได้อะไรเงี้ยก็เท่ากับว่า
อืม
คือมันไม่ควรนะอย่างเงี้ยไม่แนะนำเพราะเขาจะทำให้ชาร์จช้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นที่บ้านแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งรออยู่ตรงนั้นระหว่างจากมันไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่
ครับ
ในการที่เราจะไปรอตรงนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆก็สำหรับชาร์จช้าก็คือถามว่าอันตรายไหมผมก็ไม่ได้คิดว่ามันอันตราย
อืม ฮะ
นะครับแต่ว่าก็ โดยทางปฏิบัติคน ก็ไม่แน่ใจนะมีคนทำหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำนะเพราะว่า
น่าจะไม่นะเพราะอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
มันเป็นการชาร์จที่บ้าน
เออครับ
ใช่ มันก็แต่ว่ายังไงอย่างที่ผมบอกยังไงบริษัทรถยนต์ก็ต้องทำเงื่อนไขเดียวกันเพราะว่าอาจจะมีลูกค้าที่ทำ โดยทั่วไปถ้ามันทำไม่ได้เขาก็จะมันก็จะไม่สามารถเปิดแอร์เปิดอะไรได้
อืม
แต่โดยทั่วไปเปิดได้นะครับที่พูดแบบนี้คือเปิดได้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็เปิดได้
ครับ
นะครับ
อืมครับ
แต่ว่าเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าแล้วเวลาอย่างพวกรถยนต์เติมน้ำมันล่ะยังห้ามสตาร์ทยังอะไรนี้อย่างนี้เลยนะ
ครับ
มันก็จะมีคำถามแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าก็ต่างกันนิดนึงนะครับคือจริงๆถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้แต่ถามว่าส่วนใหญ่คนก็จะไม่ทำกัน
ฮะ
ที่ไม่ทำกันเพราะว่าเวลาเติมน้ำมันเนี่ยมันจอดอยู่กับที่มันก็คือปล่อยมลพิษ
ครับ
นะครับก็พยายามลดความเสี่ยง ในการที่จะ เพราะว่ามันมี พูดง่ายๆคือเครื่องยนต์ทำงานแล้วก็ไม่ต้องการให้เกิดไอน้ำมันหรือไอระเหยแต่ถามว่าจริงๆแล้วเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นแต่ลดความเสี่ยงลงไปนะครับ
อืม อืม
คำถามก็กลับมารถไฟฟ้าเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหนคือผมก็คิดว่าผมคงต้องตอบว่ามันคงไม่ได้ 100% นะทุกอย่างมันไม่มีทาง
ครับ
100% แต่ว่าความเสี่ยงก็ไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับกรณีรถยนต์ไฟฟ้าถ้าเกิดจะต้อง
อืม
จำเป็นที่จะต้องนั่งอยู่ นะครับ
ครับ
ผมเองใช้รถไฟฟ้าประจำแล้วก็ต้องมีเหตุที่จะต้องก็คือพูดง่ายคือเราก็นั่งรอนั่นแหละในรถก็ทำประจำนะ
ฮะ
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรนะครับณตอนนี้ปัจจุบันนะ
อืม ครับ
คือรถอาจจะยังใหม่อยู่นะเพราะฉะนั้นแต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ต้องตรวจเช็คแล้วก็ดูแลตลอดเลย
อืมครับครับ มันมีประเด็นในเรื่องที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่วันนี้ไหนๆอาจารย์อยู่ในวงแวดวงนี้อาจารย์ผลักดันวงการนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วตอนนี้ดูศูนย์วิจัยอยู่ด้วยไอ้คำว่าแบตวาร์ปตอนที่แบตเตอรี่มันเหลือน้อยๆเหลือต่ำกว่า 10% มันมีจริงไหมมันเกิดจากอะไรอันนี้เรียนถามอาจารย์นะครับ
ต่ำกว่า 10% แล้วทำไมฮะทีสัญญาณฟังไม่ชัด
เขา ชาวผู้ใช้เราก็ใช้คำว่าแบตวาร์ปแบตวาร์ปคืออยู่ๆ10ปุ๊บ98765แบบหายไปเลยเหมือน <laughs> ครับ
เออ เออ ไม่แน่ใจว่าบางยี่ห้ออาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า
ครับ
โดยทั่วไปนะอันนี้ผมแนะนำอย่างนี้แบบเขาใช้หลักการ 80 20 20 80 คือ
ครับ
ถ้าเป็นพวก fast charge อ่ะแนะนำให้ชาร์จถึง 80 เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เวลานานไปชาร์จ
อืม
AC ดีกว่า
ครับ
นะครับนานเลยแหละ แล้วก็ 20 คือไม่ควรปล่อยให้ต่ำกว่า 20หลักการนี้เป็นหลักการที่
อืม
หลายประเทศก็เริ่มพูดกันเยอะขึ้นนะ 80 20 นะครับ
ครับ
80 20ก็เป็นอะไรที่จะแนะนำว่าอย่าปล่อยให้มันหมดถึงขนาดนั้น
อืมไม่
ก็คือหนึ่งลดความเสี่ยงนะเอาง่ายๆ
ครับ
นะครับ
ครับไม่ควรต่ำกว่า20แล้วก็เวลาชาร์จก็
20
สัก 80%ก็เพียงพอ
80 80ก็พอใช่80ก็น่าจะพอได้
ครับแต่ครับแต่
นะครับ อันนี้โดยเฉพาะตอนที่อากาศร้อนนะครับก็แนะนำประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ครับแต่พออาจารย์พูดถึงประเด็น80ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้กำลังดราม่าเลยนะ <laughs> ว่าเอ๊ะชาร์จ80แล้วสรุปแล้วมันจะ แบตมันจะเสื่อมกว่าไหมหรือว่าเราชาร์จ80เราชาร์จเต็มร้อยแล้วมันจะทำไมสัปดาห์ที่แล้วนี่เพิ่ง มีเรื่องนี้พูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลยมันมีผลอะไรไหมชนิดของแบตเกี่ยวไหม LFP NMC อะไรเกี่ยวไหมฮะ
ครับครับคือยังไงต่อให้มีระบบ cooling ยังไงก็ตามนะครับ
ครับ
การที่เราใส่กระแสเข้าไปสูงๆเนี่ยมันแน่นอนแหละมันเกิด heat แน่นอนนะครับ แล้ว โดยหลักการเนี่ยก็คือว่าพอเราชาร์จไปถึงสัก80เนี่ย
ฮะ
คือช่วง0ถึง8เรียกว่า20ถึง80แล้วกัน
ครับ
จะเป็นช่วงที่อาจจะใช้เวลาแล้วมันก็แล้วแต่เงื่อนไขของรถด้วยแล้วก็ ตัวตู้ชาร์จด้วยสมมติว่ามัน max กันพอดีเลย นะอะไรเงี้ยสมมติชาร์จได้150กิโลวัตต์อะไรเงี้ยนะครับนะฮะ
ฮะ
โดยทั่วไปมันก็80 20มันอาจจะใช้เวลา อยู่ที่ขนาดแบตมันอาจจะใช้เวลาประมาณไม่ถึง20นาทีหรือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แต่ว่าพอหลังจากเลย80ไปแล้วจนถึง100อ่ะ บางครั้งระบบมันลด power ลงลดกระแสลง
ครับ
ไอ้ตรงไปถึง90ถึง100เนี่ยโหแบบใช้เวลานานมากเลย
อืม
นะครับอาจจะอีก ครึ่งหนึ่งของเวลาที่ชาร์จจาก20ไป80หรืออาจจะเท่าตัวด้วยซ้ำก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของรถขึ้นอยู่กับ การตั้งตู้ชาร์จโดยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของรถเพราะว่า เงื่อนไขของรถเนี่ยมันกำหนดไว้นะครับว่าอุณหภูมิไม่สูงเกินหรือว่ารับกระแสได้น้อยลงอันนี้มันเป็น ฝั่งรถซะส่วนใหญ่คือฝั่ง supply เนี่ยก็จะ ชาร์จให้เต็มที่แหละแต่ว่าขึ้นอยู่กับการสื่อสารระหว่างตรงฝั่งรถ
อืมครับครับ
นะครับ ถ้าถามผมเนี่ยคือ
ฮะ
การทำ fast charge ก็แน่นอนแหละมัน ถ้าระบบ cooling หรือว่าอะไรไม่ดีหรือว่าเราทำบ่อยมากๆถ้าเทียบกับคนที่ชาร์จ AC ธรรมดาก็มันก็เหมือนเราใช้ของที่มันเราใช้ของในการที่เรา overheat มันหรือมีอุณหภูมิที่สูงมากกว่าปกติบ่อยครั้ง
ฮะ
ในการชาร์จ กับเทียบกับคนที่ใช้งานแบบชาร์จ AC ธรรมดาแน่นอนแหละอายุการใช้งานต้องไม่เท่ากันแต่มันมีปัจจัยอื่นซับซ้อนกว่านั้นเยอะเราไม่รู้บางคนวิ่งรถระยะทางไกลๆใช้แบตบ่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเทียบกันเขาก็ต้องเทียบ Apple to Apple ด้วยอะไรเงี้ยนะครับแน่นอนแหละการใช้
อืม
fast charge โอกาสที่จะแบตเสื่อมมากกว่าก็มีผลมากกว่าแน่นอน
อืม
นะครับแต่ว่าก็มีระบบ
ครับ
cooling ที่เขามาพยายามป้องกันเพราะว่าอย่าลืมว่าบริษัทรถยนต์ในเวลาเขารับประกันเนี่ยก็จะพยายามตั้งแต่8ปีโดยที่ไม่ได้บอกว่าคุณห้าม fast charge หรือว่า AC charge งั้นยังไงเขาก็ต้องพยายามลดความเสี่ยงจากตัวรถยนต์นี้ลงให้ได้
อืม
ให้ได้มากที่สุด
ครับครับมาถึงช่วงท้ายแล้วครับมาณวันนี้ในมุมมองของอาจารย์มีความเห็นต่อการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรายังไงบ้างมันพร้อมหรือยังมันยังขาดอะไรหรือว่าข้อกังวลที่ในอดีตมันยังตอบโจทย์ไม่ได้วันนี้ตอบโจทย์แล้วหรือยังเชิญครับ
ครับ ก็ขอบคุณฮะคือจริงๆแล้วผมเพิ่งไปดูผมสัมภาษณ์ไว้เมื่อปี 61ตอนนั้นก็สัมภาษณ์บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
จะกลับจะไม่ได้กลับจะมีการใช้งานเยอะมากเลยใน5ปี
ครับ
ตอนปี61นะฮะตอนนั้นก็มีคนไม่เชื่อนะเพราะว่า บางคนมาสัมภาษณ์ทีหลังผมก็บอกว่าจะใช้เวลาอีก10ปีแต่เราก็เห็นแล้วว่ามันเร็วมาก
มันเร็วจริงๆฮะ
นะครับ ผมคิดว่าใน5ปีนี้จะเร็วยิ่งกว่านี้
อืม
นะครับแล้วก็
ครับ
ความที่มันเร็วมากกว่านี้เพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งคือผู้บริโภคก็ให้ความสนใจ
ครับ
ครับสองก็คือว่ามีผู้เข้ามาเล่นในตลาดนี้เยอะขึ้น จะเกิดการแข่งขันที่สูงนะครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าราคาน่าจะห้ำหั่นกัน
อืมครับ
<laughs> ที่เขาเรียกว่าเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยบางทีใช้ไปสักพักหนึ่ง คือเราอาจจะไม่คุ้นเคยว่าเมื่อก่อนเราใช้รถยนต์เนี่ยเขาขายมา3ปีก็ราคาเดิม
ครับ ครับ
ถูกไหมครับหมายถึงว่ารถใหม่แต่ว่าอ้าวใช้ไป3ปีอ้าวเฮ้ยราคาลงราคาลงเพราะว่ามันเป็นเหมือนเราซื้อมือถือที่เทคโนโลยีไอ้การที่ห้ำหั่นกันที่ราคาตรงนี้การต่อสู้กันตรงนี้ผู้บริโภคที่ซื้อรถใหม่อาจจะได้ประโยชน์ก็คือได้ราคาที่ลดลง
ครับ
แต่ผู้บริโภคที่ซื้อก่อนหน้าอาจจะรู้สึกที่เขาเรียกติดดอยหงุดหงิดนิดหน่อย
<laughs> ครับ
นะครับก็ต้องทำใจนะครับ
อืม
คืออันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เราเจอแน่ๆ
อืม
แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันคง stable คือผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแข่งขันที่ดูเดือดพอสมควร
อืมครับ
นะครับ เริ่มดุเดือดเลยครับเริ่มดุเดือด
ครับ
แล้วก็จะฝากผู้บริโภคว่าคือก็ยังอยากให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า แต่ว่าถ้าเราใช้ไม่อยากถ้าเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนรถบ่อย3ปี4ปีนี้ รับรองว่าจะรู้สึกขาดทุนเยอะ
อืม
ก็ ซื้อแต่ส่วนใหญ่คนไทยโดยส่วนใหญ่ก็ยังใช้รถกัน8ปี10ปี
อืม
ก็คิดว่าถ้าใช้จนถึง8ปีก็น่าจะคุ้มค่าของตัวรถนะครับอย่าไปเทียบกับราคารถใหม่ละกันถ้าเทียบก็อาจจะรู้สึก อย่างที่ผมบอก
อืม
เหมือนติดดอย
ครับ
นะครับก็ฝากไว้เพื่อให้เห็นภาพว่ามันมีประเด็นอย่างนี้อยู่นะ
ก็ ได้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรยศพงษ์ละออนวลนะครับผู้ช่วย อธิการบดีฝ่ายพัฒนาความยั่งยืนแล้วก็เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัย MOVE นะฮะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ Mobility and Vehicle Technology Research Center นะครับถ้าใคร search ชื่ออาจารย์เนี่ยจะเป็นหนึ่งในคนที่ พูดถึงวงการของยานยนต์ EV นะครับยานยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่แบบปี 2560 2561 นะแล้วก็ไปอ่านนี่เหมือนแบบ เขาเรียกไงเหมือนรู้อนาคต <laughs> นะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตราคาของยานยนต์ไฟฟ้าจะลดต่ำลงเหลือไม่ถึง1ล้าน นะจากยุคที่พูดตอนนั้นนี่ 2-3 ล้านนะสมัยนั้น BMW นะ iX อะไรต่างๆในยุคนั้นนะแต่ว่าเขาบอกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่แบบเริ่มต้นจริงๆแล้วก็ถ้าในอนาคตเกิดการแข่งขันเกิดความนิยมมากขึ้นนะบอกว่ายานยนต์ไฟฟ้าราคาสามารถเข้าถึงชนชั้นกลางในระดับที่ราคารถอยู่ในระดับไม่เกิน1ล้านบาทในระดับ 800,000 บาทนะเขาบอกว่าณวันนั้นก็น่าจะมีให้เห็นนะครับจากคำพูดเมื่อปี 2560 2561 มาถึงวันนี้ 2567 2568 และก็ในอนาคตแนวโน้มมันก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ใน วันนี้ในอาจารย์มาให้ความรู้แล้วก็ย้ำนะครับในเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าช่วงฤดูร้อนช่วงหน้าร้อนนะครับถ้าฟังจากข้อมูลของอาจารย์ก็คือถ้าสเปครถมันมีความเป็นมาตรฐานมันมีระบบการระบายความร้อนที่เป็นปกติระบบทำงานได้ตามปกติคุณชาร์จแบตเตอรี่ได้นั่งในรถเปิดแอร์เย็นๆได้ตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลนะครับถ้ารถมีมาตรฐานแล้วก็ระบบทำงานได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้ที่เป็นมาตรฐานปกตินะแต่ถ้าเป็น defect เฉพาะคันหรือว่าระบบการ cooling ระบบการหล่อเย็นมันมีปัญหาอันนั้นก็ต้องว่ากันเป็นเคส by เคสนะครับเพราะฉะนั้นใช้รถไฟฟ้าให้มีความสุขได้นะครับขอบคุณอาจารย์ยศพงศ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Drive to ความรู้เสิร์ฟถึงรถ